น้ำใจไหลดังสายธาร สืบสานตำนานวิถี งดงามด้วยประเพณีม่วนได้ทุกที่ ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไกลไปที่จังหวัดพิษณุโลก มุ่งตรงสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล
ซึ่งการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า นอกจากคุณผู้ชมจะได้ซึมซับกับทัศนียภาพที่สวยงามของธรรมชาติแล้ว ยังจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกหน้าหนึ่งของประเทศไทยไปอีกด้วยครับ
เกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน
การเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้น สามารถเดินทางไปได้หลายวิธี แล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปโดยรถยนต์ส่วนตัว รถไฟ หรือแม้แต่ทางเครื่องบิน บินไปลงที่ท่าอากาศยานจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ต่อรถไปที่อุทยานได้ แต่การเดินทางของทีมงานเราในครั้งนี้ เราใช้รถยนต์ เพื่อให้ดื่มด่ำไปกับภาพวิวทิวทัศน์ที่อยู่สองข้างทาง โดยการเดินทางของเรานั้น เริ่มจากเส้นทางร้อยเอ็ดมหาสารคาม ผ่านอำเภอโกสุมพิสัย ไปจังหวัดขอนแก่น ผ่านอำเภอชุมแพ ขับต่อไปถึงอำเภอหล่มสัก แล้วเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข 2372 เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งที่ทางหลวงหมายเลข 2331 ซึ่งการเดินทางทั้งหมดของเราใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง เป็นระยะทางโดยประมาณ 361 กิโลเมตร
สตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้น มีเนื้อที่โดยประมาณ 191,875 ไร่ หรือ 307 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ครอบคลุมรอยต่อ 2 จังหวัดคือ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
กลับมาถึงถิ่น
ก่อนที่ภูหินร่องกล้าจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งชาตินั้น ในช่วงปีพุทธศักราช 2511 ถึงปีพุทธศักราช 2525 ถือได้ว่าที่นี่เป็นสมรภูมิรบ เนื่องจากเทือกเขาภูหินร่องกล้า เคยเป็นฐานที่มั่นใหญ่ในการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทย ให้เป็นรัฐสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ในกลางปีพุทธศักราช 2515 ทางราชการจึงได้เปิดยุทธการภูขวาง โดยจัดกองพลผสมจากกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 3 กรมการบินศูนย์สงครามพิเศษทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือนเข้าปฏิบัติการหวังยึดภูหินร่องกล้า ต่อมากองบัญชาการทหารบกได้เปลี่ยนแผนยุทธการ โดยใช้นโยบายที่ 66/2523 และคำสั่งที่ 65/2525 ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 และทหารหน่วยผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 3 ได้นำนโยบายนี้เข้าปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมาย ทำให้ชาวบ้านที่เป็นมวลชนของผกค.ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเขาได้กลับใจ ไม่ให้ความร่วมมือกับผกค.ส่วนแกนนำนั้นได้ละทิ้งฐานที่มั่นไป
ฉันว่า
ในเวลาต่อมาจึงได้เริ่มพัฒนาพื้นที่แห่งนี้โดยการตัดถนนผ่านใจกลางภูหินร่องกล้า และรัฐบาลในสมัยนั้นได้ประกาศให้พื้นที่บริเวณนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ ซึ่งอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 48 ของประเทศ และเป็นลำดับที่ 14 ของภาคเหนือ
ฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย
เมื่อทีมงานของเรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกัน
ก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอเข้าที่พักกันก่อนครับ
ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ที่พักบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี้ก็มีหลายแบบด้วยกัน แล้วแต่ความเหมาะสมของคณะต่างๆ ที่ขึ้นมาท่องเที่ยวบนอุทยาน โดยเริ่มจากบ้านพักแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ สามารถพักได้ 5-6 คน จนไปถึงค่ายพักแรมที่สามารถรองรับคนได้ถึง 15 คนต่อ 1 หลัง พร้อมลานกิจกรรม หรือหากคุณผู้ชมต้องการกางเต็นท์ที่นี่ก็มีบริการให้เช่าเต็นท์และสถานที่สำหรับกางเต็นท์ให้ด้วยครับ ส่วนในเรื่องของอาหารนั้นคุณผู้ชมสามารถประกอบอาหารได้เอง
ในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย
ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้น แบ่งออกได้เป็น2ด้าน ด้านแรกนั้น จะเป็นการท่องเที่ยวแบบชื่นชมธรรมชาติ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ อย่างลานหินแตก ลักษณะเป็นรอยหินที่มีรอยแตกเป็นแนว เป็นร่องเหมือนแผ่นดินแยก รอยแตกนี้บางรอยก็มีขนาดแคบ บางรอยก็กว้างพอคนก้าวข้ามผ่านไปได้ และบางรอยก็กว้างมากจนไม่สามารถกระโดดข้ามถึง สำหรับความลึกของร่องหินแตกนั้นไม่สามารถจะคะเนได้ สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการโก่งตัวหรือเคลื่อนตัวของผิวโลก จึงทำให้พื้นหินนั้นแตกเป็นแนว นอกจากนี้บริเวณหินแตกยังปกคลุมไปด้วยมอส ไลเคน ตะไคร่ เฟิร์น และกล้วยไม้ชนิดต่างๆ ส่วนการท่องเที่ยวด้านที่2คือการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวจะได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสถานที่ต่างๆ ที่อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เคยใช้เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ประกอบกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น โรงเรียนการเมืองการทหาร ในอดีตใช้เป็นที่สำหรับในการอบรมศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งสถานที่เหล่านี้จะได้รับการดูแลรักษาให้คงอยู่ในสภาพเดิม
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมด ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งที่รอคุณผู้ชมได้มาชื่นชมด้วยตัวเองครับ สำหรับตอนนี้ทีมงานของเราต้องขอพักให้หายเหนื่อยกันก่อน ในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ผาชูธงกันครับ
ม่วนหลายใต้ฟ้าอีสาน
การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับอากาศของเช้าวันใหม่ที่สดชื่น และข้าวต้มทรงเครื่องแสนอร่อยจากร้านอาหารบนอุทยานที่ส่งตรงถึงบ้านพักของคณะเรา ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่จุดหมาย นั่นก็คือที่ผาชูธง พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็เชิญให้เราเข้าไปดูวิดีทัศน์ ประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในห้องฉายภาพยนตร์ของทางอุทยาน
ตามที่ใจมันเรียกร้อง และตามไปพบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน
จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ โดยระยะทางจากจุดที่คณะของเราอยู่ตอนนี้คือที่ทำการอุทยานไปที่ผาชูธงนั้นมีระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร
บ้านเรา
เมื่อมาถึงบริเวณสถานที่จอดรถ คุณผู้ชมจะได้เห็นกับร้านค้าขายของที่ระลึก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ หมวกไหมพรม ของเล่นที่ทำจากไม้ไผ่
ยังคงเจอรอยยิ้มที่คุ้นเคยไม่มี
รวมถึงดอกกระดาษ หรือดอกบานไม่รู้โรยฝรั่ง ที่คนขายมักจะเอาดอกไม้ชนิดนี้ไปเสียบไว้ที่ปลายไม้ไผ่ที่ผ่าเป็นซี่ๆ
แสนงามอยู่บนฟ้านอนหาดทรายขาวนวลทะเล
หลังจากที่คณะของเราซื้อของที่ระลึกกันสักพักหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางแล้วครับ กับระยะทางเดินป่าประมาณกิโลกว่าๆแต่คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางบังคับ สามารถเดินไปกันเองได้ โดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำไป สภาพต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นและสัมผัสตลอดระยะเส้นทางที่เดินผ่านเข้ามา ก็คือพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ที่ขึ้นเรียงรายอวดลำต้น แผ่กิ่งก้านสาขารับแสงแดดอยู่มากมาย และเป็นร่มเงาให้กับคณะของเราในการเดินทาง
เที่ยวให้ทั่วไทย
แต่ก็จะมีบางช่วงที่ต้องเดินผ่านลานหินขนาดใหญ่ ซึ่งจากตรงนี้เราสามารถเห็นยอดผาชูธงที่เป็นจุดหมายของเราได้อย่างชัดเจน
พบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พบทุกอย่างที่ดีกว่าที่ใด เพราะทุกสิ่งมีในเมืองไทย ท่องเที่ยวไปให้ทั่วบ้านเรา พบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พบทุกอย่างที่ดีกว่าที่ใด เพราะทุกสิ่งมีในเมืองไทย ท่องเที่ยวไปให้ทั่วบ้านเรา พบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พบทุกอย่างที่ดีกว่าที่ใด เพราะทุกสิ่ง
ระหว่างที่คณะของเรากำลังเดินทางจะถึงจุดหมายนั้น ก็ต้องหยุดพักเพื่อชื่นชมกับดอกไม้ ที่ถือว่าเป็นดอกไม้ประจำอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแห่งนี้ นั่นคือ กุหลาบขาว ถึงแม้หน้าตาจะไม่เหมือนกับกุหลาบที่เรารู้จักกันแต่ด้วยความสวยงามนั้น
ยิ่งหาเท่าไหร่ ก็ไกลออกไปทุกที
ไม่เป็นรองกันเลยครับ
ยิ่งลางยิ่งเลือน
โดยดอกกุหลาบขาวชอบที่จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรขึ้นไป ตามลานหิน ร่องหิน และบริเวณหน้าผา ซึ่งดอกของต้นกุหลาบขาวนั้นจะบานในช่วงเดือนเมษาไปจนถึงเดือนพฤษภา
เคยฝันไว้ไม่ไกลเกินความ ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเลแม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ นกยังร้องเพลงคลื่นยังซัดฟังเสียง
หลังจากที่เราได้เดินชื่นชมวิวทิวทัศน์และพันไม้ต่างๆ เราก็มาถึงแล้วครับกับจุดหมายปลายทาง ที่ผาชูธงแห่งนี้
ความฝัน
ผาชูธงนั้นเป็นหน้าผาสูงชัน สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกล และบริเวณนี้เคยเป็นจุดที่ผกค.ขึ้นไปชูธงค้อนเคียวทุกครั้งเมื่อได้รับชัยชนะเหนือทหารรัฐบาล
ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่
การได้มาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ทำให้คณะของเราเหมือนกับเดินตามรอยอดีต ซึ่งครั้งหนึ่ง ป่าเขาที่เต็มไปด้วยระบบนิเวศที่สมบูรณ์แห่งนี้ ได้กลายเป็นสมรภูมิรบ ที่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อของทหารหาญและผู้คนมากมาย คุณผู้ชมครับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย รอให้คุณผู้ชมมาสัมผัส ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงศึกษาธรรมชาติ หรือจะท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศึกษาร่องรอยในอดีต ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าได้ที่เบอร์ 055 356 652 สำหรับวันนี้รายการมั่วไหลใต้ฟ้าอีสานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ไปจะไปไปเที่ยวกัน ไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ